เราก็มาต่อกันที่ topic ที่ห้านะคะใน Blueprint ของเราเนาะเป็นเรื่องของการพยาบาลทารกแรกเกิดทันที สิ่งที่เราจะต้องรู้ในประเด็นนี้ก็คือเราจะต้องจำ Apgar score ให้ได้ การประเมิน Apgar score มีอยู่ ห้า อย่างเนาะ Appearance Pulse Grimace Activity Respiration นะคะทุกตัวเนี่ยคะแนนเต็มสองนะคะ การให้คะแนนตามนี้ Appearance คือเราดูสีผิวเนาะถ้าม่วงซีดทั้งตัวเลยเราก็ให้ศูนย์คะแนนนะคะ ถ้ามีตัวนี้เป็นสีชมพูดี แต่ว่าปลายมือปลายเท้าม่วงๆซีดๆนะหรือเขียวๆก็จะให้หนึ่งคะแนน ถ้าสีชมพูดีทั้งตัวดูแล้ว blood circulation ดีทั้งตัวก็ให้สองคะแนนนะคะ Pulse ก็คือพอเราฟังแล้วเราได้ยินเสียงหัวใจเต้น มีอัตราการเต้นของหัวใจที่มากเกินหนึ่งร้อยเราให้สองคะแนน เราฟังแค่หกวินาทีนะคะ แล้วเราไปคูณด้วยสิบนะเราให้หนึ่งถ้าเกินหนึ่งร้อยให้สองถ้าต่ำกว่าหนึ่งร้อยอยู่ที่ประมาณหกสิบถึงหนึ่งร้อยอย่างเงี้ยเราให้หนึ่งคะแนน แต่ถ้าฟังแล้วไม่มีเลยหรือมันช้ามากอะต่ำมากเลยอะค่ะ ก็จะเป็นศูนย์คะแนนนะคะ Grimace ก็คือการตอบสนองต่อสิ่งกระตุ้น เมื่อพยาบาลทำการ suction นะคะ ในปากในจมูกให้เนี่ยทารกจะร้องหรือตอบสนองเสียงดัง มีไอ มีจามเงี้ยค่ะ ว่าหันหน้านี้ขยับพวกนี้แสดงว่าดีก็จะได้เต็มสองคะแนน แต่ถ้าเวลาเรา suction แล้วแค่แบบเบะปากแสยะแล้วไม่ร้องไม่ไม่ตอบสนองอย่างดีเลย ก็จะให้หนึ่งคะแนน หรือถ้าไม่มีการตอบสนองเลยอ่ะแบบปวกเปียกป้อแป้ไปเลยก็จะเป็นศูนย์นะคะสำหรับ activity จะดูการขยับกล้ามเนื้อของแขนขาว่าแบบ muscle tone เป็นยังไงบ้าง ถ้าเด็กออกมามีขยับแขนขานิดหน่อยแบบ นิดเดียวป๊อกแป๊กเงี้ยก็ให้หนึ่งคะแนน แต่ถ้าเราเราก็เราออกมาแล้วแค่เช็ดตัวกระตุ้นเขาก็ดิ้นแรงแขนขาไขว่คว้าขยับไปดีอันนั้นให้สองคะแนนเลยนะคะ แต่ถ้าไม่มีการขยับเลยออกมาแบบนอนนิ่งแน่นิ่งเลยอ่ะก็จะเป็นศูนย์นะคะ ทีนี้หายใจดูยังไงก็ดูว่าเด็กหายใจได้ไหมหลังจากที่เราเคลียร์ airway suction ให้แล้วมีการหายใจไหม ถ้าหายใจช้าไม่สม่ำเสมอเราให้หนึ่งคะแนน ถ้าหายใจดีนะคะหรือหรือร้องเสียงดังนะคะ ก็จะให้เป็นสองคะแนน ทีนี้จะสัมพันธ์กับการวินิจฉัยภาวะทารกขาดออกซิเจนแต่แรกเกิดหรือเราเรียกว่า birth asphyxia เนาะ ตามปกติแล้วเนี่ยคือเด็กที่คลอดออกมา Apgar score ก็จะอยู่ที่ เจ็ดถึงสิบ คะแนนก็จะเป็นปกตินะคะ ถ้าต่ำกว่านั้นอยู่ที่ ห้าถึงหก คะแนนเราเรียกว่า mild birth asphyxia คือมีภาวะพร่องออกซิเจนเล็กน้อย เราจะให้การดูแลอย่างไร ในเด็ก normal ปกติเมื่อคลอดออกมาเราจะเช็ดตัวให้แห้ง suction clear airway ให้เคลียร์ keep warm ไว้ใต้ radiant warmer แล้วห่อผ้าให้ความอบอุ่น แล้วก็สังเกตการหายใจ ทำเหมือนกันค่ะ คนที่มีลักษณะของ mild birth asphyxia ก็ดูแลเหมือนกันรีบเช็ดตัวให้แห้ง clear airway แล้วเอาไป keep warm แล้วก็มอนิเตอร์การหายใจให้มากขึ้นดูลักษณะการหายใจเคลียร์เรียบร้อยแล้วอาจจะต้องให้ออกซิเจนค่ะ ออกซิเจนไปด้วยนะคะตามแผนการรักษานะคะถ้าอยู่ที่คะแนน สามถึงสี่ คะแนนอันนี้เราอาจจะต้องเตรียมช่วยกู้ชีพทารกโดยพอเราเช็ดตัวให้แห้ง suction clear airway ทุกอย่าง keep warm ใต้ radiant warmer เรียบร้อยแล้ว ต้องให้ออกซิเจนเลยเนาะให้ออกซิเจนโดยการใส่เป็นแมสค่ะเป็นแมสแล้วก็ทำ positive อ่า pressure ventilation ก็คือ พี พี วี โดยการให้ออกซิเจนผ่านแมสแล้วก็กดบีบบีบตรงหัวแมสนะคะเล็กๆก็จะเป็นการทำ positive pressure ดันดันออกซิเจนเข้าไปในปอดให้เด็กนะคะแล้วก็ค่อยประเมินว่าถ้า Apgar score ดีขึ้นอาจจะไม่ต้องใส่ท่อช่วยหายใจแต่ถ้าไม่ดีก็อาจจะต้องใส่ท่อช่วยหายใจแต่ในกรณีที่ ศูนย์ถึงสอง คะแนนอันนี้ไม่ดีอาจจะต้องพิจารณาว่าต้องรีบใส่ท่อช่วยหายใจหรือเปล่านะคะต้องดูนะคะ เอาล่ะเรามาดูตัวอย่างกันนะคะว่า ตัวอย่างข้อสอบใน part นี้จะเป็นยังไงบ้างเนาะก็ข้อแรกเลยทารกแรกเกิดปลายมือปลายเท้าม่วงคล้ำอ่ะม่วงม่วงคล้ำเนาะหายใจไม่สม่ำเสมอไม่ร้องแสยะหน้าเมื่อดูดมูกในปากนะคะ heart rate อยู่ที่หนึ่งร้อยสิบครั้งต่อนาทีขยับแขนขาได้ดี Apgar score เป็นเท่าไหร่สี่ ห้า หกหรือเจ็ดเรามาดูกันปลายมือปลายเท้าม่วงเนาะ appearance เราให้หนึ่งนะคะหายใจไม่สม่ำเสมอตัว R เราให้หนึ่งนะคะหายใจไม่สม่ำเสมอเนาะไม่ค่อยร้องไม่ค่อยร้องด้วยก็จะอยู่ที่หนึ่งนะคะเมื่อดูดมูกแล้วดูดมูกในปากแค่แสยะหน้าอันนี้ก็คือ grimace เป็นไงคะแค่หนึ่งเหมือนกันค่ะอ่า heart rate เนาะหัวใจเป็นไงคะเต้นมากกว่าหนึ่งร้อยให้สองคะแนนนะคะเต้นมากแล้วก็ต่อมาเป็นขยับแขนขาเป็นไงคะโทนขยับแขนขาได้ดีให้อีกเท่าไหร่คะ ให้เท่าไหร่คะ สองคะแนนถูกไหมคะขยับแขนขาได้ดีสองคะแนนเฉลย เจ็ดคะแนนถูกต้องเจ็ดคะแนนใช่ค่ะ ตามนี้เนาะอ้าวทีนี้ข้อต่อไป ทารกแรกเกิดปลายมือปลายเท้าเขียวหายใจไม่สม่ำเสมอปลายมือปลายเท้าเขียวหายใจไม่สม่ำเสมอดูดมูกในปากแล้วก็เบะปาก heart rate อยู่ที่หนึ่งร้อยขยับแขนขาเล็กน้อยท่านจะให้การพยาบาลอย่างไรอันนี้ข้ามช็อตที่จะประเมิน Apgar score ไปแล้วเรารู้แล้วว่าเคสนี้ Apgar score เท่าไหร่คะปลายมือปลายเท้าเขียวหนึ่งหายใจไม่เสมอสม่ำเสมอหนึ่งแค่เบะปากก็ได้อีกหนึ่ง heart rate หนึ่งร้อยได้สองขยับแขนขาเล็กน้อยได้หนึ่งข้อนี้อยู่ที่หก หกทำอะไรคะทำอะไรได้บ้างให้การพยาบาลข้อใดเป็นอันดับแรกให้ออกซิเจนเลยไหมหกนะหกดูดสารคัดหลั่งทำให้ทางเดินหายใจโล่งเช็ดตัวกระตุ้นให้ร้องโดยเร็วรายงานแพทย์ทันทีเพื่อช่วยกู้ชีพคำตอบคือ clear airway ค่ะทำทางเดินหายใจให้โล่งก่อนเลยอันดับแรกเสร็จแล้วก็ไป keep warm นะคะ keep warm อย่าพึ่งเช็ด อย่าพึ่งทำแค่เช็ดตัวแล้วกระตุ้นให้ร้อง ถ้าเมื่อไหร่ที่ในทางเดินหายใจยังไม่โล่ง ยังมีสารคัดหลั่งอยู่เด็กจะสำลักลงไปที่ปอดได้ เพราะนั้นให้จงระวังให้ดีว่าอย่า อย่าหลง อย่าหลงเชื่อ อ่า ช้อยลวงนะคะ การให้ออกซิเจนไม่ให้ทันทีเราจะพิจารณาอย่างอื่นก่อนนะคะ เอาละค่ะ topic ที่ หก ก็จะเป็นเรื่องของการประเมินสภาวะทารกในครรภ์ที่มีภาวะเสี่ยงเนาะ จะมีหัวข้ออะไรบ้างในการประเมินภาวะเสี่ยงของทารก ก็จะมีการตรวจ ประเมินหรือว่า assessment โดย bio physical assessment นะคะ การทำ biophysical assessment ก็คือการดูทางด้านกายภาพของเด็กเนาะทำอะไรได้บ้าง สิ่งแรกเลยก็คือ daily fetal movement คือการนับทารกดิ้นนั่นเองเนาะ daily fetal movement count นับยังไงที่เรา ตัวนี้จะเป็นตัวที่บ่งบอกเลยว่าเด็กมีสุขภาพดีอยู่ไหมก็คือเขาดิ้นอยู่ไหมนะมีชีวิตอยู่ไหมนะก็คือเขาจะดิ้นให้แม่สัมผัสได้เนาะอีกอันนึงคือการตรวจอัลตราซาวน์นะตรวจอัลตราซาวน์เนี่ยก็จะประเมินได้หลายอย่างดูทั้งอายุของอายุครรภ์ได้ด้วย แล้วก็ดูทางลักษณะกายภาพทั่วไปของเด็กด้วยมีแขนมีขา มีตา มีจมูกอะไรภายนอกครบไหมนะคะ แล้วก็ทำ biophysical profile ก็คือตัวเนี้ยตรวจเอาผลตรวจจากการทำอัลตราซาวด์ค่ะ มารวมมาประเมินร่วมกันหลายตัวมีอยู่ ห้า ตัว แล้วก็ให้คะแนนออกมาเป็น สิบ คะแนนนะคะ เดี๋ยวรายละเอียดกลับไปอ่านอีกทีหนึ่งเนาะแล้วก็การทำ เอ็ม อาร์ ไอ เพื่อดูลักษณะสภาพภายนอกของทารกนะคะ ว่าแล้วก็ดูสภาพลักษณะอวัยวะภายในได้ด้วยนะคะ ทีนี้ตรวจอีกอันนึงก็คือการทำ biochemical assessment ก็คือการตรวจทางเคมี หรือการตรวจเลือดตรวจหา ฮอร์โมนหรือสาร